ครับ ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้กะพามาชมสมุนไพรต้นเหมือดหอมครับ ต้นเหมือดหอมเขาเกิดอยู่ข้างทางเลยครับ เดือนธันวาคมครับ กำลังออกดอกเป็นซ้อปุกปุยสวยงามครับ เหมือดหอมครับ ต้นเหมือดหอมครับ พบมากในภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมครับ เขาออกดอกให้ชมครับ ใบของเขาครับ แข็งครับ แล้วก็เป็นฟันหยัก ฟันเลื่อยหยักเล็กน้อยนะครับ ใบของเขาครับ เขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กครับ สูงได้ถึง 12 เมตรนะครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับ คล้ายๆ เปลือกต้นหว้านะครับ ใบอ่อนของเขาครับ ต้นเหมือดหอมครับ ดอกคนปุกปุยนะครับ ดอกเขาจะบานตั้งแต่โคนซ้อนะครับ ปลายยอดซ้อครับ ยังบ่บานนะครับ ดอกนี้ดอกตูมของเขาครับ เขาเกิดอยู่ริมถนนครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าผ่านมาก็เจอครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ แล้วออกดอกสวยงามครับ ต้นนี้โดนตัดครับ มีต้นขนาดเล็กนะครับ เขาเกิดอยู่ข้างถนนครับ เปลือกต้นของเขาสีน้ำตาลนวลนะครับ เขาเกิดอยู่ข้างถนนครับ เขาเกิดอยู่ข้างต้นไผ่นะครับ มื้อนี้พามาชมต้นเหมือดหอมครับ ต้นเหมือดหอมเขามีใบเดี่ยวเรียงสลับนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานเรียกเหมือดน้อยนะครับ และก็ชื่อต่างๆ ท้องถิ่นทั่วไทยครับ กฤษณา ตะลุ่มนก หว้า เหมือดส้ม เหมือดโลด เหมือดหล้า เหมือดเหล้า เหมือด ชื่อต่างๆ ของเขาครับ ทั่วไทยนะครับ ผลของเขา ผลของเหมือดโลดครับ มีลักษณะเหมือนเบอร์รี่ คล้ายกับลูกหว้านะครับ แต่นี่ติ๊กเด้อจ้าพามาชมดอกเขาก่อนครับ ผลสุกของเขาสีน้ำเงินอมม่วงนะครับ และก็มีเมล็ดเดี่ยวต่อผลนะครับ สรรพคุณของต้นเหมือดหอมครับ เปลือกลำต้นของเขานี่ครับ เปลือกเนื้อไม้ครับ มีสรรพคุณ เป็นยาช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับ เป็นยาสมุนไพรช่วยแก้อาการไข้นะครับ ช่วยถอนพิษ พิษสำแดงนะครับ เปลือกลำต้นของเขาครับ เนื้อไม้ครับ มีรสสุขุมนะครับ แก่นเหมือดครับ ใส่ฝนน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้ ไข้อีสุกอีใส ไข้เปลี่ยนฤดูนะครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าพาชมลำกิ่งของเขาครับ รากเหมือดหอมครับ ใส่ต้มน้ำดื่มหรือฝนดื่มนะครับ เป็นยาแก้ไข้ ไข้กลับ ไข้ซ้ำนะครับ แก้อาการเป็นไข้ ไข้พิษ ไข้หวัด ไข้ปอดบวมครับ ลักษณะต้นเหมือดหอมครับ กิ่งก้านของเขามีลักษณะเหมือนต้นหว้านะครับ ครับ ติ๊กเด้อจ้า ก็พามาชมต้นเหมือดหอมครับ กำลังออกดอกให้ชมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ใกล้ๆ ช่วงปีใหม่ครับ ออกดอกสวยงามครับ ต้นเหมือดหอมครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า สวัสดีครับ